ชาดก500ชาติ กายนิพพินทชาดก ชาดกว่าด้วย ความเบื่อหน่ายร่างกาย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในกาลสมัย ณ เมืองสาวัตถี นครที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนต่างดำเนินชีวิตด้วยความปกติสุข ท่ามกลางความปกครองของพระองค์เจ้าเหนือหัว ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม เรียกได้ว่า ณ เมืองนั้นผู้คนต่างดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุข แต่ในความสุขนั้นก็ย่อมหลีกหนีไม่พ้นทุกข์ ทุกข์ที่เกิดจากการเจ็บป่วย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ดังบุรุษคนหนึ่งเป็นผู้เดือดร้อนด้วยโรคผอมเหลือง เฮ้อทรมานจริงๆ จะเดินเหินไปไหน อย่างใครเขาก็ไม่ได้ วันๆได้แต่นอนหมดเรี่ยวแรง เฮ้ย ภรรยาของชายป่วยนี้ได้ตระเวนหาหมอฝีมือดีไปทั่ว เมื่อได้ยินใครที่ไหนพูดกันว่ามีหมอดี แม้นจะอยู่ไกลเพียงใด เธอก็สามารถตามตัวมารักษาได้ โรคนี้มันก็แปลกๆ อยู่เหมือนกัน ตั้งแต่เป็นหมอมา ฉันก็ไม่เคยเห็นใครหมดเรี่ยวหมดแรงอย่างนี้สักที อย่างมากก็แค่เบื่ออาหารสองสามวัน แล้วมีหนทางรักษาได้มั้งไหมจ๊ะ นี่เป็นยาบำรุงขนานใหม่ ลองต้มให้เขากินดูแล้วกัน เผื่อจะเจริญอาหารแล้วกลับมามีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาบ้าง เมื่อได้รับยาจากหมอแล้วผู้เป็นภรรยาและลูกก็รีบนำมาต้มตามคำสั่งของหมอ แม่ แม่ แม่ว่าพ่อกินยานี้แล้วจะหายไหมจ๊ะ เฮ้อ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอเองเขาก็บอกว่าเป็นแค่ยาบำรุงเท่านั้นไม่ได้รักษาอะไร ชายผู้เป็นโรคเหลืองได้ทานยาของหมอแล้วหลายวัน อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ความหวังในการหายจากโรคของเขาก็ได้สูญสิ้นไปอีกครั้ง อาการป่วยของเขาแม้แต่พวกแพทย์ก็ไม่ยอมรักษา แม้นบุตรและภรรยาของเขาก็คิดว่าไม่มีใครจะสามารถปฏิบัติพยาบาลผู้นี้ได้ พอเถอะไม่ต้องต้มยามาให้กินอีกแล้ว กินไปตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นดีขึ้นเลย โถพี่ก็อย่าเพิ่งท้อสิจ๊ะ มันอาจจะต้องใช้เวลารักษากันบ้างละนะ ช่างเถอะ พี่คงจะต้องตายด้วยโรคนี้จริงๆ หมอกี่คนต่อกี่คนแล้วล่ะ ไม่เห็นจะมีใครรักษาได้สักคน โถพ่อ ลูกจะช่วยพ่ออย่างไรดี รุ่งเช้าวันหนึ่ง ชายป่วยได้ตื่นเช้ากว่าปกติ เขาหันหน้าออกไปทางหน้าต่างเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ เขามองออกไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นพระภิกษุสงฆ์ออกมาบิณฑบาต แล้วเขาก็เกิดความคิดอย่างหนึ่ง จริงสินะ ชีวิตมันไม่เที่ยงจริงๆ สังขารย่อมร่วงโรยเป็นธรรมดา ถ้าเราหายจากโรคนี้ เราจะบวช ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เหตุอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ชายผู้นี้อาการดีขึ้นตามลำดับ เขาสามารถทานอาหารได้ตามปกติ มีเรี่ยวแรงลุกขึ้นนั่ง ลุกยืนนั่ง แล้วความสุขก็เกิดขึ้นในครอบครัวนี้อีกครั้ง อาการดีขึ้นตามลำดับของชายผู้นี้ได้สร้างความแปลกใจให้กับภรรยาและบุตรของเขามาก จนวันหนึ่งภรรยาของเขาเก็บความสงสัยไว้ไม่อยู่ จึงได้เอ่ยปากถามขึ้นในวันหนึ่ง พี่จ๊ะ ฉันดีใจที่พี่ดีขึ้นนะ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ที่ผ่านมามีหมอโน่นหมอนี่มารักษาพี่มากมาย แต่ก็ไม่เห็นมีใครรักษาได้ แล้วทำไมอยู่ๆวันหนึ่ง พี่ก็มีอาการดีขึ้นได้เองละจ๊ะเนี่ย ว่าแล้วมันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ เช้าวันนั้นพี่ได้มองออกไปเห็นพระภิกษุ พี่เลยได้พูดว่า ถ้าวันใดพี่หายจากโรคนี้ พี่จะออกบวช ตั้งแต่วันนั้นมา พี่ก็รู้สึกดีขึ้นมีเรี่ยวแรง พี่จะออกบวชงั้นก็แสดงว่าเราจะไม่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะสิโถ วันเวลาล่วงไปสองสามวัน บุรุษผู้นั้นได้ความสบายเล็กน้อย จนเป็นผู้ไม่มีโรค จึงไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ทูลขอบรรพชากับพระศาสดา เขาได้บรรพชาและอุปสมบทในสำนักของพระศาสดาแล้ว ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภา ได้นำเรื่องของชายป่วยนี้มาถกกันว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย บุรุษผู้มีโรคผอมเหลืองชื่อโน้นคิดว่า ถ้าเราหายจากโรคนี้จักบวช ครั้นหายโรคแล้วจึงบวช แล้วบรรลุพระอรหันต์ ช่างน่าแปลกเหลือเกิน พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถาม เมื่อรู้ว่าภิกษุทั้งหลายได้สนทนาธรรมในเรื่องนี้จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่บุรุษผู้นี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน บัณฑิตทั้งหลายก็กล่าวอย่างนี้ ครั้นหายจากโรคผอมเหลืองแล้วบวช ได้ทำความเจริญแก่ตน บัดนั้นพระองค์ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ทำงานค้าขาย พราหมณ์ผู้เป็นคนขยันหมั่นทำมาหากิน เขาและเพื่อนๆของเขามักออกเดินทางค้าขาย นำของอีกเมืองหนึ่งไปขายอีกเมืองหนึ่ง เมื่อได้กำไรอันสมควร ขากลับก็แวะเที่ยวหาของเพื่อนำกลับมาขายในเมืองที่อยู่อาศัย การเดินทางเพื่อการค้าขายของสามี แม้นจะได้กำไรมากมาย แต่ภรรยาก็ไม่ได้สบายใจเสียทีเดียว การต้องการอยู่บ้านเพียงลำพัง กับการต้องเฝ้าเป็นห่วงผู้เป็นสามี ทำให้เกิดความทรมานใจแก่เธอยิ่งนัก พี่จ๊ะ เมื่อไรพี่จะเลิกเดินทางเสียทีละจ๊ะ เราทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆแค่ในบ้านเราไม่ได้เหรอจ๊ะ โธ่เอ้ย ทูลหัวของพี่ เจ้าคงจะเหงาละสิ เอาเถิด พี่ขอไปอีกครั้งเดียว ครั้งนี้พี่จะหาสินค้ามาตุนไว้เยอะๆเลยนะ แล้วจากนี้พี่ก็จะได้อยู่กับเจ้าตลอดไปไงจ๊ะ ดีไหมจ๊ะ เมื่อให้สัญญากับผู้เป็นภรรยาไว้แล้ว ชายผู้นี้จึงได้ตระเตรียมเดินทางในครั้งสุดท้ายของเขาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้สินค้ากลับมาได้มากตามความต้องการ พราหมณ์ผู้นี้กับเพื่อนเดินทางค้าขายจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง จนได้กำไรงาม แล้วก็เดินทางกลับ เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ต่อจากนั้นอีกไม่นานนัก พราหมณ์ผู้นี้ก็ได้เกิดเป็นโรคประหลาด โรคผอมเหลือง อยู่ๆ เขาก็รู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากอาหาร หมดเรี่ยวแรง เป็นอะไรไปละจ๊ะพี่ น้องทำกับข้าวไม่อร่อยอย่างเคยเหรอจ๊ะ ทำไมพี่ไม่ทานเลยล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แต่พี่รู้สึกไม่สบายตัวยังไงก็ไม่รู้ ไม่อยากทานอะไร อยากแต่จะนอนจ้ะ เมื่อไม่ได้ทานอะไรเลย นานวันเข้า ชายผู้นี้ก็มีอาการทรุดลง วันๆเขาไม่สามารถลุกเดินไปไหนมาไหนได้เลย เอาแต่นอนซมอยู่ในห้อง เมื่อเห็นสามีมีอาการไม่ดีขึ้น ภรรยาจึงเที่ยวหาหมอมารักษา แต่ไม่ว่าจะเป็นหมอคนไหนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครรักษาอาการของผู้นี้ได้เลย เฮ้อ ฉันเองก็ไม่รู้จะรักษายังไง อาการอย่างนี้ก็ไม่เคยพบเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เอายาอะไรให้กินก็ไม่หายสักที เฮ้อ จนปัญญาหมออย่างฉันแล้วจริงๆ รุ่งขึ้นภรรยาของเขาก็เดินทางกับเพื่อนบ้านแต่เช้า เพื่อตามหาหมอที่ได้รับความร่ำลือว่าเก่งกาจมารักษาผู้เป็นสามี เมื่อหมอผู้นั้นมาถึงก็ตรวจอาการโรคที่ชายผู้นั้นเป็น แต่ไม่ว่าจะเทียบกับตำราใดๆที่เคยศึกษามา เขาก็ไม่พบวิธีรักษาได้เลย หมอได้ตรวจอาการดูแล้ว เอายานี้ให้เขากินเถิด คงจะช่วยรักษาอาการป่วยให้หายได้ เมื่อได้รับยาจากหมอแล้ว ผู้เป็นภรรยาก็รีบเร่งนำไปต้ม เพื่อนำมาให้สามีชายพราหมณ์ได้ดื่มกินด้วยความหวังว่าจะทำให้หายจากโรคเหลืองนี้ได้ พี่นี่จ้ะ ยาจากหมอ พี่ดื่มหน่อยนะ เขาว่ากันว่าหมอคนนี้เก่ง ยานี้คงจะทำให้พี่อาการดีขึ้นได้ แข็งใจดื่มหน่อยนะจ๊ะ ชายป่วยผู้นี้ดื่มยาของหมอจนผ่านไป 2-3 วัน อาการของเขาก็ยังไม่ดีขึ้น อาการป่วยของชายคนนี้ทรุดลงทุกวัน แม้นหมอไหนๆก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ โถ ฉันจะทำยังไงดีละเนี่ย ทำยังไงถึงจะทำให้พี่หายจากโรคนี้ได้ เมื่อก่อนเราก็เคยมีความสุขกันแท้ๆ ถึงแม้พี่จะออกเดินทางบ่อยไปบ้าง แต่ก็ยังดีกว่าที่ได้อยู่กับพี่ทุกวัน แต่พี่ต้องมาจมอยู่กับความทุกข์ทรมานกับโรคแบบนี้ ชายผู้เป็นโรคเหลือง ได้นอนซม อยู่ในห้องด้วยความหมดหวังที่จะรอดพ้นจากโรคร้าย แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นกับเขา เมื่อวันหนึ่งเขาได้มองออกไปเห็นผู้คนดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขดังที่เขาเคยมี เออ ครั้งหนึ่งเราก็เคยมีความสุขอย่างนี้สินะ เมื่อก่อนเราก็ค้าขายเช่นนี้ เป็นคนร่างกายแข็งแรง แต่อยู่ๆก็เป็นโรคขึ้นมาได้ ความสุขนี้มันไม่เที่ยงสินะ ถ้าเราหายจากโรคนี้เมื่อไหร่ เราจะออกบวช ถัดจากวันนั้นมาไม่กี่วัน อาการป่วยของชายผู้นี้ก็ดีขึ้นตามลำดับ เขาสามารถทานข้าวได้ตามปกติ เรี่ยวแรงก็ตามมา หน้าตาแจ่มใส ภรรยาของเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง สามีดีขึ้นมาได้ พี่จ๊ะ ทานนี่สิจ๊ะ อร้อยอร่อย ฉันทำสุดฝีมือเลย อันนี้อีกจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวตามด้วยของหวานดีไหมจ๊ะ เฮ้อ พี่ว่าพอหายจากโรคนี้ อาจเป็นโรคอ้วนตามมาได้นะเนี่ย เมื่ออาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้เกือบปกติแล้ว วันหนึ่งพราหมณ์ผู้นี้จึงบอกกล่าวความตั้งใจของเขาให้กับภรรยาได้รับรู้ ทูนหัวของพี่เจ้าจงฟังพี่เถิด ที่พี่หายจากโรคนี้ได้เพราะว่าพี่เคยพูดไว้ ว่าถ้าหายจากโรคนี้เมื่อไรพี่จะออกบวช นี่พี่ก็ดีขึ้นแล้ว พี่คิดว่าคงถึงเวลาเสียทีที่พี่จะได้ทำตามที่พี่เคยได้พูดไว้ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ตามใจพี่เถอะนะจ๊ะ เมื่อพี่หายจากโรคนี้แล้ว น้องเองก็เป็นสุขใจจ้ะ ไม่ต้องการอะไรอีก เชิญพี่ทำตามความต้องการเถอะนะจ๊ะ หลังจากนั้นเมื่อพราหมณ์ได้ความสบายขึ้นมาบ้าง จนเป็นผู้ไม่มีโรค จึงเข้าป่าหิมพานต์ บวชเป็นฤาษี ทำสมาบัติและอภิญญาให้เกิดขึ้น แล้วอยู่ด้วยความสุขในฌานตลอดไป ครั้งนั้นเขาได้กล่าวคาถาขึ้นว่า เมื่อเราถูกโรคอย่างหนึ่งถูกต้อง ได้เสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส อันทุกขเวทนาเบียดเบียนอยู่ร่างกายนี้ก็ซูบผอมอย่างรวดเร็ว ดุจดอกไม้ที่ทิ้งตากแห้งไว้ในที่ทราย ฉะนั้นรูปร่างอันไม่น่าพอใจ ถึงกาลนับว่าน่าพอใจ ที่ไม่สะอาด สมมุติว่าเป็นของสะอาด เต็มด้วยซากศพต่างๆ ปรากฏแก่คนพาล ผู้ไม่พิจารณาเห็นว่าเป็นของน่าพอใจ น่าติเตียน กายอันเปื่อยเน่า กระสับกระส่าย น่าเกลียดไม่สะอาด มีความป่วยไข้เป็นธรรมดา เป็นที่ที่หมู่สัตว์ผู้ประมาทหมกมุ่นอยู่ ย่อมยังหนทางเพื่อเข้าถึงสุคติให้เสื่อมไป พระมหาสัตว์กำหนดพิจารณาภาวะอันไม่สะอาด และภาวะอันกระสับกระส่ายเป็นนิจโดยประการต่างๆ ด้วยประการดังนี้อยู่ เบื่อหน่ายในกาย จึงเจริญพรหมวิหารสี่ จนตลอดชีวิต ได้เป็นผู้มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว จึงทรงประกาศสัจจะในเวลาจบสัจจะ ชนเป็นอันมากได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น แล้วทรงประชุมชาดกว่า พระดาบสในครั้งนั้น คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ